ทองยูไนเต็ดครับก็จากนักเตะของหมายเลขสิบธีรศิลป์แดงดา
ให้กับดัสกรทองเหลาและดานโยเซียก้าครับ และนี่คือถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสอง แน่นอนครับ จะเป็นทีมใด จะเป็นทีมใดไปไม่ได้นอกจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แล้วก็ สองพันสิบสอง นะครับ ก็เป็นแชมป์ที่ยิงประตูมากที่สุดนะครับ เจ็ดสิบแปด ประตู เสียประตูเพียง สามสิบเอ็ด ประตูนะครับ และเป็น